สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินจากบ้านน้องหลาวไปบ้านคุณป้านะคะ ไปบ้านคุณพี่นะคะ คือตอนนี้ จะบอกว่า <laughs> เราสิไปให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะว่าตอนที่น้องอ่ะมาเมืองยางบ่อยมาก ว่าน้องอ่ะมาทำงานอะไร นะคะ ก็จะมาบอกวันนี้เนาะ ตอนนี้เรา ไม่แปลกหรอกนะคะว่าทำไมน้องดำ ดูทุกคน <laughs> ตากแดดน้องเป็นคน ถ้าแบบว่า บางครั้งก็จะใส่นะหมวกอะบางครั้งก็ไม่ใส่แบบว่าตากแดดแบบนี้เลย เหมือนทนได้ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินมาถึงบ้านคุณป้าพอดีนะคะ ตอนนี้ เห็นว่าพี่ชายจะ ตำอะไรให้กินไม่รู้ ตำแตงอะไรเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็เราจะมาบอกอาชีพที่น้องมา เมืองยางตลอดแล้วมาทำงานอะไรนะคะ ตามไปดูนะคะ โอ้เพลง <laughs> เปิดเพลงแบบตุ้ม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  อยู่บ้านแบบร้อนๆแบบนี้ก็ตำมะละกอกินนะคะ น้องหลังเงินไม่ลงมาเพราะว่า เอ้ย คือไม่ขึ้นมาสิ น้องหลังเงินคือปวดท้อง <laughs> ปวดท้องก็เลยไม่กินแล้ว ประมาณนี้เนาะ ตำส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะไปกิน พี่ชายคนตำนะคะ โอ้รู้แล้วทุกคนทำไมพี่ชายตำส้มตำให้กิน ก็เพราะว่า เขาจะใช้งานฟรี <laughs> ใช้งานฟรีนะคะ ก็แบบว่า น้องอยู่บ้านน้องหลาวใช่ไหมเรียกมากินส้มตำหน่อยอะไรประมาณเนี้ยก็รู้ว่า น่าจะมาใช้งานฟรีแหละเพราะว่างานอะต้องเสร็จ อีก2 วันต้องเสร็จแต่ว่าตอนนี้พี่ชายยังไม่เสร็จนะคะ ต้องแบบว่ามาช่วยงานพี่ชายแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นน้องนี่แหละทุกปีมาก็ มาช่วยพี่ชาย ลูกคุณป้านะคะ แม่เขาเป็นคนที่4 5 6คนที่4นะคะ ส่วนแม่ของน้องเป็นคนที่5นะคะ แม่น้องเหล่าเงินเป็นคนที่6นะคะ ก็ คนนี้แหละนะคะ พี่ชายที่เมืองยางนะคะ แล้วก็พี่ชายของน้องที่มาเชียงตุงด้วยกันก็อยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคน อันนี้เนาะเป็นญาติพี่น้องอบอุ่นแบบนี้นะคะก็ตอนนี้เขาเปิดเพลงข้างล่างตึงๆๆเลยเดี๋ยวเราตอนนี้คุณป้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นอาชีพของพี่ชายนะคะที่น้องมาช่วย ทุกปีเนาะอันนี้ นี่คือซุดของใครไม่รู้นะคะแต่ตอนนี้น้องมาดูก่อนว่าอันไหนสวยที่สุดในนี้ แต่ว่า สีมันสีนี้โอ้โหโคตรสวยแล้วทุกคนสีแดง แต่แบบนี้ไม่สวย นี่แต่ว่าไม่มีซุดเป็นกลุ่มนะเนี่ย
เออเออ
นี่จะแบบว่า
เออ
นี่ชุดที่เย็บไป ใช้เวลากี่เดือนนี่ปีใส่ น่ะ ใส่ ใช้เวลากี่เดือน อันนี้อันหนึ่งเองนะ
โอ้สัมภาษณ์เวลาเป็นหลายเดือนอ่ะ
หลายเดือน คำเดียวเลยวันหนึ่งสองชุดก็เสร็จนะคะทุกคน2 4 6 8 10 12 14อันเนี้ย14ชุดนี่คือแบบว่า ใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะทุกคนคือแบบไวมากแต่ตอนเนี้ย เราต้องช่วย ตอกลาย ดอกไม้ที่ข้างๆแบบนี้นะคะ แบบนี้
แล้วเราที่ตัวเขามาใหม่ก็
น้อง มาช่วยทุกปีนี่มาช่วยตอกลายดอกไม้แบบนี้สวยไหมทุกคน
หาตัง
นี่นะคะแล้วก็ต่อด้วยทำตอม อันเนี้ยเขาเรียกว่ากระลุมกระลุมกระแดมนี่ของอันนั้นอันเนี้ยช่วยทำนี่นะแต่ดอกไม้แบบนี้ไม่ทำคือแบบคนเขาทำขายแต่ว่ามาต่อกับเสื้อแบบนี้นะคะตอนนี้เราจะไปตอกลายเสื้อ สวยๆนะคะโอเคตามไปดูทุกคน
เหรอ
ตอนนี้แตกเสื้อเหรอแตกให้เป็นชุด ต่ออันเนี้ยทำไม่เป็นนะอันเนี้ย แค่มาดูเฉยๆช่วยทำที่แบบว่ามันง่ายๆแบบนี้เองเนาะนี่คือแบบว่ารูปร่าง จะออกมาเป็นชุด นะคะ ตอนนี้ งานเราคือทางนี้นะคะ <laughs> มานั่งตลอดก็คืออันนี้นั่นเอง ตอนนี้จะทำเป็นหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว อันนี้เด็กไว้เยอะนะพี่ชาย โอเคเรามาทำด้วยกันมาดูนะ ว่าจะโอเคไหมหรือว่าจะพัง เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งเส้นนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ลายมันจะออกแบบนี้นะคะ แล้วเราจะต่อ3เส้นเลย เพราะว่าลายนี้มันจะเป็นทางนี้ใช่ไหม แล้วก็จะใส่ดอกหรือว่าใส่อะไรลงไปที่นี่ มันก็ใส่ เดี๋ยวค่อยดู สวยไหม <laughs> พิมพ์มือเก่าไม่เคยเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะ จริงๆดูอย่างเดียว <laughs> เคยเข็มเนี่ย เคยเข้ามือจึกอะไรแบบนี้เลย ทุกคน ตาไม่ดูไง ถ้าแบบว่า ถ้าทำไปแล้วง่วงนอนแบบเนี้ย มันก็แบบ ตามันก็ แล้วก็มือก็ใส่แบบนี้เลย ใส่ที่มัน เจ็บมากตอนนั้นน่ะ นี่ ตอกตั้งข้างตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจ นี่นะ นี่ แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มีหนังสือพิมพ์แบบนี้นี่มันจะแบบว่า มันจะออกมาไม่เรียบไม่สวย ต้องต่อด้วยหนังสือพิมพ์ก่อน ทำต่อจ้ะ นี่ ทึบทึบ ตึ้ง เริ่มค่ะ นี่เนาะ เอาใจ นี่ต้องไตติ้นนะ ใส่ไปจะผิด นี่นะคะ ทางนี้ก็จะเป็น เครื่องที่ต่อ เส้นอะไรนะ เขาเรียกว่าจะต่อกันนะ อันนี้นะ ห้องซ่องอันเนี้ย ตอกลาย ตอกลายกับมันใจกันเนาะ แชทหมอก เอ้ย แชท นี่นะ นี่เป็นเครื่องแบบว่าทำแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่ ตอนนี้จะทำแบบกระดุมหรือเปล่า นี่เป็นเส้นแบบนี้ นะคะ แต่ละมุมแต่ละ ต้องใช้หมด คนเดียว <laughs> ถ้าไม่มีผู้ช่วย ทีนี้เราต้องดูข้างล่างนี้ก่อนนะว่า ไหมข้างล่างนี่มันจะหมดหรือยัง ต้องใส่ เราจะต่ออีกเส้นนะคะ นี่ให้มันตรงตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ ตรงๆนะ ทุกคน ถ้ามานั่งตรงนี้นี่รู้สึกเลยค่ะ ง่วงนอน ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เรื่องของแค่ไม่
ยังไม่ได้สุดหนึ่งเลยนะคะ
มันไม่อยู่ของมันไม่
ตอนนี้ก็เราต้องดูดีๆนะทุกคน ถ้าไหมเนี่ยมันไหมสีเหลืองเนี่ยมันออกไปนะคะ ถ้ามันออกไปมันก็จะไม่ได้ มันจะออก
โอเออเนาะมันที่เหลือของที่เหลืออยู่ไม่ใช่หรอ
ดอกมาแบบไม่สวยแล้วก็มันจะพังนะคะ เราต้องดูดีๆค่ะเดี๋ยว ดูดีๆต้องดูสายข้างล่างที่เราใส่เมื่อกี้ด้วยนะเพราะว่า
ในสมาคมของที่แล้วของ
ถ้ามันแบบว่ามันไม่เข้าแบบนี้ก็
ก่อนนี้แค่มัน ไม่ว่าเป็น
มันจะไม่ออกมาเลย
ในการผสม
มันจะขาดหมดเลย สายมันจะขาด มันไม่เล่น
เออ ในมือ ก็นั้นก็ทาสัญญากูเนี่ยก็มันก็โทรอ่ะได้ของมันก็ได้แหละแต่เดี๋ยวฟ้องมันรู้แต่หล่อนไม่ใจย้อนหลังรถใจอีถึงสองลายสังความมันนะ หลอดซะนั่นเอง
ตอนนี้จะเอาหนังสือพิมพ์นี้ออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้เรา มาดูลายเสื้อลายดอกไม้กันเลยว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ทุกคน อันนี้คือทั้งหมดนะคะ อันนี้เอาออกแล้ว นี่จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ3เส้นนะคะ3เส้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้างหลัง อันนี้เป็น ตัวข้างหลังนะคะ นี่น่าจะคนอ้วนแน่เลย ทุกคนดูสิ นี่คือข้างหลังนะคะ ส่วนอันนี้คือ หน้านะคะ หน้าเสื้อแบบนี้ หน้าเสื้อแบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งน้องกำลังเอาออกอยู่นะคะ นี่มันจะต่อแบบนี้นะคะ นะเสื้อแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะแล้วก็เอากระดุมอะไรใส่ที่นี่ นี่ก็เสื้อ ชุดไทย ขืนไทยใหญ่แบบนี้แหละค่ะ แล้วอีกอย่างก็น้องมาช่วย 2-3 ปีที่ผ่านมาปิดเทอมแบบนี้นะน้องจะมาช่วยตลอดนะคะ ส่วนที่แบบว่าไม่ได้มาช่วยเย็บผ้า แบบนี้ก็จะมาแบบมีงานแบบนี้นะคะมีงานญาติพี่น้องมีงานแบบนี้ก็มาแบบนี้มา เหตุผลที่มาเมืองยางบ่อยนะคะถ้าญาติพี่น้องไม่มีงานก็มาช่วยพี่ชายเย็บผ้าเนี่ยแหละ
เอาได้ก็คือมัน
ตอนนี้ก็ น้องช่วยได้ก็ประมาณนี้
รถคันก็มันเครื่องมันหาย
ตอกลายหลอกไม้แล้วก็ ช่วยทำกระดุม
รถคันนี้คือแบบว่าเอากับ
แล้วก็
ไปคือ
ช่วย ใส่งอสิ้นใส่อะไรแบบนี้นะคะอันที่มันง่ายๆแล้วก็ อันที่มันง่ายๆที่ทำได้นะคะก็มาช่วยแบบนี้นะคะแล้ววันนี้ก็แบบว่าถ้างานไม่เสร็จพรุ่งนี้ เขาจะมาเอานะคะถ้างานไม่เสร็จก็ จะไม่ได้ไปเที่ยวนะ <laughs> ก็คือพี่ชายจะไปส่งเที่ยวเพราะว่าถ้างานไม่เสร็จก็ไม่ได้ไปเที่ยวเนาะโอเคนี่ก็คือ ที่น้องมาเมืองยางทุกปีก็ นี่แหละนะคะ <laughs> ก็มาบอก PFC ทุกท่านนะคะ นี้ สวยๆสุดไทยคืนสุดไทยใหญ่นะคะสั่งได้นะคะสั่งที่น้องได้แล้วก็ให้น้อง มาช่วยแบบนี้ก็ได้นะคะ <laughs> คุณป้าก็ขายชุดไทยคืนไทยใหญ่นะคะแล้วก็คุณพี่ชายก็เย็บผ้านะคะที่บ้านนะคะ ทุกคนสวยไหมทุกคนนี่นะคะน้องทำเมื่อกี้เนาะนี่ลายเสื้อสวยมากเลยนี่พี่ชายต่อแล้วเป็นเสื้อแล้วนะคะใส่อะไรนะกระดุมเหรอ <laughs> อันนั้นก็เสร็จแล้วนะคะ นี่พรุ่งนี้เขาจะมาเอาก็เลยรีบทำในวันนี้นะคะ ไม่รู้ทำไมพี่ชายไอ้นะคะ คือน้องมาช่วยตลอดนี่คือแบบวันว่างๆนี่ไม่เย็บนะทุกคนคือแบบพรุ่งนี้เขาจะมาเอาแบบว่าวันนี้ต้องรีบทำอย่างเดียวนะคะ คือแบบน้องมาช่วยพี่ชายก็ประมาณ2 ปีแล้วนะคะ ชุดนี้ก็ประมาณ เกือบ1,000 บาทอะทุกคนค่าเย็บนะคะ เกือบ พันกว่าบาทนะคะ เท่านี้เลยนะคะ ก็แพงอยู่พอสมควรนะคะ ทางนี้ชุดทางนี้ก็แพงอยู่พอสมควรแล้วก็ใส่แล้ว มันจะดูแบบว่าใส่ดีอะแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างก็น้องมาช่วยเย็บ2 ปีก็เลยแบบว่าไม่เป็นเย็บไม่เป็น สอนเรียนอันนี้เอง พี่เขาสอนอันนี้เองนะคะ แล้วก็มาช่วยทำแบบนี้ตอกได้ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะ ถึงตอนค่ำเลยมาตั้งแต่เมื่อกี้ถึงตอนค่ำยังไม่เสร็จนะคะ ต้องทำให้เสร็จแล้วพี่เขาจะต่อแบบต่อนี่เร็วมากเลยอะทุกคน พี่เขารีบเลยรีบทำแบบเนี้ย ก็ต่อเร็วมากนะคะ รอน้องเสร็จอย่างเดียวตอนนี้ก็ไม่อยู่บ้านเนาะให้น้องทำตอนนี้ไฟดับไปแป๊บนึงอะต้องให้แบบว่าต้องทำคนเดียวว่าดอกเนี้ยเป็นดอกอันที่เท่าไหร่แบบเนี้ยน้องทำไม่เป็น <laughs> ทุกคนสวยแล้ว <laughs> ต้องทำให้แบบว่า ถ้าไม่ทำเสร็จไม่เย็บเสร็จวันนี้ก็ พรุ่งนี้เขาจะมาเอาแล้วแบบนี้นะคะ ต้องเย็บวันนี้แล้วก็ถ้าเย็บเสร็จก็จะได้ไปเที่ยวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย